งานนี้กลัวจริงหรือแต่งเรื่องงงทั้งประเทศ สิบสาม ดารากลัวของแปลก ความกลัวบางอย่างก็แทบจะต้องมองบนภาพค่ะ ต้องบอกว่างานนี้นะคะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจริงหรือไม่นี่ สิบสาม ดารากลัวของแปลก ความกลัวบางอย่างแทบจะต้องมองบนกันเลย ความปกติในการกลัวนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นการกลัวที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นกลัวผี กลัวงู กลัวแมลงสาบ หนอนแมงมุม หรืออีกมากมาย ซึ่งในครั้งนี้ค่ะ เราก็จะพาทุกท่านไปติดตามนะคะ ความที่ว่าแปลกจะเป็นแปลกเรื่องอะไรมาชมกันค่ะ เริ่มกันที่คนแรกสาวคิมเบอร์รี่แอนเทียมซิรินะคะ เธอนั้นกลัวผีเสื้อค่ะ ขณะที่ว่าใครใส่เสื้อผีเสื้อมาอยู่ใกล้ๆเนี่ย เธอก็กลัว คุณหม่ำจกมก กลัวฟันปลอมเอามากๆค่ะ เคยพลาดกินน้ำในแก้วแล้วมีฟันปลอมอยู่ ฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้เลย คุณป๋องกพล กลัวปลาทูค่ะ เพราะตอนเด็กๆเคยขี่จักรยาน ชนท้ายรถกระบะที่ขนปลาทู ทำให้เห็นเข่งปลาทูนั้นล่วงกันทั้งตัวเลย แม้ต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นก็ใจไม่ดีแล้วค่ะ เกิดเป็นภาพความทรงจำที่โหดร้ายมาจนถึงทุกวันนี้ ยาย่ากลัวเฟอร์บี้ ไม่กลัวจิ้งจกนะคะ ไม่กลัวแมงสาบค่ะ แต่เธอกลัวเฟอร์บี้ เพราะว่าพี่สาวเธอนั้นเคยเอามาแกล้งพร้อมหลอกว่ามันกินคนได้ แปลกของจริงต้องยกให้พระเอกคนนี้ค่ะ หนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ที่กลัวการวางแก้วน้ำชิดขอบโต๊ะ ซึ่งถึงแม้ว่าหนุ่มเต๋อจะไม่เคยออกมาบอกสาเหตุว่าทำไมกลัวนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นมีความกลัวในใจแปลกมากค่ะ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ปูปยา และนิกกี้ กลัวไก่ค่ะ เป็นโรคกลัวไก่กันไป แบบไม่มีต้นสายปลายเหตุกันเลยทีเดียวค่ะ แต่รู้จักกลัวไก่กระพือปีก ต่อมาหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ค่ะ กลัวไม้จิ้มฟันนะคะ หนุ่มบี้ให้เหตุผลว่าเพราะเคยไปร้านอาหารแล้วเจอคนที่ใช้ไม้จิ้มฟันมาก่อน ที่เขาแคะแล้วก็เก็บไปไว้ที่เดิม งานเนี้ยเป็นใครใครก็กลัวละค่ะ ต่อมาหนุ่มป๊อกภัสรกรที่เคยเปิดเผยความกลัวตัวเองว่ากลัวคนหน้าอกใหญ่ แถมยังยอมรับว่ารู้สึกตกใจที่พอภรรยามีลูกแล้วหน้าอกใหญ่ขึ้น ต่อมาหนุ่มพีชพัชระที่ยอมรับแมนๆว่ากลัวเงาะมากค่ะ เห็นที่ไรต้องกระโดดหนีเพราะว่าไม่ชอบผิวของเปลือกเงาะและขน แดนวรเวทกลัวปลาทองมากๆค่ะ เพราะว่าเคยมีเพื่อนแกล้งอมปลาทองเอาไว้ในปากทั้งที่มันยังมีชีวิตอยู่ คนต่อมาใบเตยอาสยามค่ะ เคยมีคลิปหนึ่งนะคะ จุดไม้ขีดไฟในกองถ่าย ซึ่งเธอเองกลัวมากถึงขนาดที่ร้องกรี๊ดมือสั่นกันเลยทีเดียว นี่ก็เป็น สิบสาม ดาราค่ะ ที่ทางทีมงานได้นำมาฝาก จะแปลกจริงหรือไม่ ก็อยู่ที่การพิจารณาของทุกท่าน และการใช้วิจารณญาณในการรับฟังนั่นเองแหละค่ะ